กินไม่เท่าไหร่แต่หน้าตาคือดี พี่ๆช่วยตั้งชื่อเมนูนี้ให้มะน้องที ขวดน้ำปลานี่มะล้างสะอาดแล้วนะ น้อง confirm จากนั้นก็แบ่งเป็นสี่ชิ้น มะบีบมายองเนสทีเสียงดังเหมือนตดเลย
มายองเนสมันจะหมดแล้วมันก็ต้องมีเสียงประกอบฉากบางแลพอทาเสร็จก็ตามด้วยชีสนะคะ จากนั้นก็ใส่ลูกชิ้นไปค่ะ แล้วก็ไปเสียบไม้เนาะวิธีทำคล้ายๆแซนด์วิชเลยค่ะ แต่พิเศษตรงเดียวมะจะไปอบกับหม้อรมร้อนสามารถไปสร้างรายได้เพิ่มได้เลยนะคะ ไม้ละ สิบ บาทขายได้สบายๆเลยจ้า เกือบลืมโรยชีสข้างบนด้วยนะคะ ก็จะได้หน้าตาสวยงามดีเนาะเอาไปอบเพิ่มความหอมความกรอบสักอิดนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันจ้าหม้อตัวนี้นะคะทำงานโดยใช้ปุ่ม สอง ปุ่มด้านบนน่ารักรูปทรงมินิมอลสีพาสเทลขนาด สาม ลิตรจ้า ครัวเล็กๆแบบมะ สามถึงสี่ คนเหมาะมากเลยจ้าอบเสร็จแล้วจ้าก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ราดกับซอสพริกสักอิดนะคะ จะได้เพิ่มความเผ็ดร้อนสักหิดสักหุยเป็นไอเดียในการทำอาหารนะคะ อุปกรณ์ครัวมาไว้ในตะกร้าจ้า